เป็นอหยังหนักหนาก็บ่ฮู้ด่า
มากินกินไป
ด่าด่าจมแต่ให้แต่เว้าอยู่หั่นล่ะ
จะถ่ายหน้าคอยเด้อคอยบ่ได้แต่งหน้า
กินก่อนนะมัน
เบิ่ง
คอยขี้ร้าย
โอ้สวยธรรมชาติอะไรสวยแล้ว
หน้าตาแล้วก็ หน้าตาจริงจัง
วันนี้
เอาติ๊บข้าวเดี๋ยวสุกขึ้นเมียมาบัดนี้
กินข้าวอยู่ไหน
เปลวติ๊บข้าวที่เชื่อสุกขึ้นเมียมา
เขามาจากออฟฟิศเขามันจะได้ที่เขา
อ้าวเฮ้ยสา
ได้มันละไปติ๊บข้าวเดี๋ยวจ้ะเอามาเราเอารถรถ
จะเอาเรียกซื้อไปยืนทำอะไรอยู่ข้างนอก
มากินข้าว
อุ้ย ไปกินข้าวไข่เจียว
รถกันทราบไว้อยูหันสิมแล้วมากันไม่ได้เอามา มากินข้าวไข่เจียวนี่นี่เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่ไข่เจียวนี่
ไปแอนไปแอน
เกือบล้ม
นั่นเกือบล้มอีกแล้ว
พวกนี้จานลูกเหรอ
เกือบวันนี้นะ
ฮะ
เนี่ย
เออจานหนู
เวลาเดินให้ระวังระวังน้อยเนี่ยตรงเนี้ยมันมีธรณีประตูอยู่เห็นไหม
อืม
มองข้างล่างด้วยเวลาเราจะก้าว
ไปมา
ไม่ก็
เดี๋ยวกินกับแฟน
อ้าว มากินไข่เจียวก่อน
เออ
กินไข่เจียวนี่มา
อ้าว
นั่งลง
ไปให้บ้านส่องไหนนะส่องใคร
ฮะ
นั่งลง
ส่องไอ้หมิวน้อย
เออส่องมันมาทางพี่เห็นแล้วมันมาเจ็บเจ็บแล้วมาเบิ่งแล้วให้มันต่อตอนเลือสิ
มันยางอยู่เฉยเลย
เดี๋ยว
มันก็ยางมาทำกันนี่ละ
เดี๋ยวนี่ลุงจะบอกอะไรลุงเลย
เจ้ามันจับมันตอนเลือแล้วมัน
เดี๋ยว
เออ
มือ
เอาให้หายก่อนลูก
พัง พัง
กี่กล่องแล้วให้เอาข้าวให้พี่เสือ
อ่า
สีฝากล่องอยู่
มันจะไว้ปิดเออหนูจะไม่ปิด
มาเห็นไหม ยานี่มันดีมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาพักอันนี้ออก
ตอนแรกลุงของลุงมันบวมเห็นไหมเนี่ย
เอาพักออก เอาเนี่ยพัก
นี่มันค่อยๆยุบแล้วเนี่ย
หายแล้วหายแล้วมื้อเช้านี่พัดหนูซุก อันนี้พัดแมงด้านตอดบัดนี้โอ้ย
มีแต่แมว
เนี่ย
ชาแนลสิ
พอแล้ว
เนี่ย นิ้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้หรือเปล่านี่
แต่เสือข้าวเด้อ
อันนั้นอะไรคันเหรอ อันนั้นคืออะไร
มาดึงขาให้มันมันจะได้หายแล้ว
อันนี้ยุ่งขั้นอันนี้นะยุ่งขั้นครบ
แกงใส่อะไรเหรอ
ไม่ไม่ร้องนะลูก
ไม่ร้องลูกไม่ร้องเขาถ่ายคลิป
มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บลูก
เจ็บนะวะ
เจ้าเท่าโค้ดเบอร์กูอ่านแล้วบ่
มันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บเลย
มาเขาถ่ายคลิปลูกไม่ร้อง
มาลูก
ดีแล้วหายแล้วหายแล้ว มันเจ็บไม่หึงเนาะ
อันเนี้ยพอทาไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปกำจัดเอา
ข้างในเจ็บแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
ต้อกับตัวนิ้วชี้มันนะนะ
รอยต่อเนี่ยแหละให้มันหายออกไป
อ่านิ้วชี้นี่ต้องเป็นสีนาแมน
มันจะละลายออกไป ปิ้วปิ้ว
อ๋อ เห็นไหมตอนเมื่อกี้หนูชี้หน้า ทำอะไรกับแม่นะตอนที่อยู่ร้านอะ
ทำอะไรกับแม่เลย
นิ้วไหน นิ้วนี่แหละแฟนจำได้
เหรอ
มินทำยังไง
นิ้วนี่แหละ มีทำอย่างนี้
มี
แล้วมีก็จิ้มอย่างนี้
บ่
แล้วแฟนก็บอกว่า ใครใครใครตีแม่เป็นอะไรนะมินก็ยังตอบได้
เอ้ย
ไม่ได้
เราเป็นอะไร
พูดกล้องอยู่ทาง
ไม่รู้แมงอะไร
เหรอ
ไปพูน
เกาะนี่
แคนแต่ว่า
นี่ดูนะมันบวมขนาดนี้แล้ว
อ่าดีละหายแล้วหายแล้ววันนี้โอ้กินข้าววันนี้
ตอนนี้ก็ทายาหม่องนะฮะ
เออ คนเก่งคนเก่ง
ให้ฉ่ำๆให้เยิ้มๆไปเลย
คนเก่งคนเก่ง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังจะไปจูดห้างมัน
ห้องเหรอมันบ่
พองแล้วชาด้วยเนาะ
ตรงไหน
เอา
ตรงนี้เออแล้วยังไปจูด
สวัสดีค่ะมาตุ้มโฮม
อยู่ตรงนี้บ่
ไม่หยัง
มื้อเที่ยงกัน
ถามไม่ได้อยู่ตรง
ไม่รู้
นะคะ
ผ่าน
แมงอะไร
ไหน
บ้านผ่านเงินแห่ง
ไม่รู้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปบ้านซื้ออยู่ฮะ
อ๋อ
ทางเขาทางป้า
รักสุด
หมิวไม่กินบ่หมิว
เอานะต้องกินน้ำสามมันตก
เดี๋ยวเด้อ
เสือบ่เสือเรากินอันนี้บ่เสือกินข้าวเจ้าบ่
อืม คือพระเจ้า
เดี๋ยวเราขยับให้ เราแกะอันนี้
มาจกข้าวเหนียวมากอะ
ปีนข้างเขากัน
กินข้าวไม่ได้แล้วหลานขาอยู่
ได้อยู่แป๊บหนึ่ง
ลายออก
เอามาเอาข้าวเหนียวมาจกเอาจกมาซื้อนี่จกมาซื้อข้าว
โอ้แม่เอ้ย
เอาไป
ลูกเฮ็ดบาป
มันผู้ใด
เฮ็ดให้แม่ ลูกเฮ็ดบาปกับอีแม่
ไม่มันแปลกตรงที่พอต่อยค่อยปุ๊บ ภายในหนึ่งวินาที
ไล่มันก็มีหลุดเนาะพี่เสือนั่งตรงไหนตรงนั้นเนาะ
วิ่งต่อยบินไปต่อยบินน้อยต่อ
โอ้ถ้าไล่มันรุดผ้านะแห้งเจ็บ
ไหนค่ะ
มันมีมันหลุด
เขาเอิ้นแมงดาดมันจะดาดแป๊บแป๊บนะ
ตรง ห้างไม่อยู่หันบ่ ไม่ต้องไปเพอเลยมันเลย
อืมนั่นแหละมันแป๊บๆอย่างนั้นแหละ
เนี่ยมันแป๊บแป๊บถ้าไล่มันรุดผ้านะมันละเจ็บอยู่ได้มันละฝังเข้าไปอยู่ได้
ไม่ต้องไปเพอมันเลย แล้วยังไปจูดแล้วยังไปจูด ตรงนั้นบ่
ไม่ฉันมีลูกนะ
เออเออแล้วยังจูด
บริซอยหยวดได้ซอยให้มันให้อื่น
แล้วไปเอาไฟมากินข้าวอิ่มแล้วก็ไปจูดห้างมัน กินอะไรกินไข่
กินไข่กินไข่
อันนี้ก็ได้
นั่งลง
พูดสิฟ้ากล่องปูมาให้ค่อยค่อยจะใส่ข้าวเอาไว้ปิด
ไม่เอา
เอาไปปิดเอาไอ้ปิด
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ
ไปเลย
ซุปเห็ดก้อยเห็ด
เฮ้ย
ก็ได้
จุดจุดไป
ตอนนี้นิ้วก้อยใหญ่เท่านิ้วนางแล้ว
ตัด
พี่เตือนนั่งไหน
มิติใหม่ของนิ้วคน
ห้างห้างเครื่องห้างอันนี้มันหลาย
ต้นไม้มันเยอะ
อาตักไปเด้อพูดเด้อตักไปเด้อทอดไข่นะ
อืม
ตักไปเสิร์ชโทษ
นี่ช้อนใคร
กินอยู่อ่ะกินอย่างมันไม่มีกระเทียมนะ
มี ไว้แม่คือซอยเสือหลายแท้
มันมาก
ตัดมาเลย
ตักมาตักไป
ตัดตัดมาเลยไม่อยากกินกระเทียม
ทอดไข่ใส่หัวหอม
หนูไม่อยากกินกระเทียมอ่ะกระเทียม
ตัดเลย
กระเทียม ก็แอนไปหาเห็ดเพาะอยู่ในเมืองเรือน
อ่ะไอ้เสือมันมีซ้อนไหน
เราไม่ได้เห็ด ป้าตีโท
นี่ไงช้อน
เขาเลยบะ
เอาเด้อ
เดินมาเอาช้อน
ไม่ได้ข่าวนะ
หวานสองสอง
เออนั่ง
น้ำซุป
โซนนี้ไม่ได้โซนนี้มันไม่ได้ป่ะ
แอน ก้อยใส่หนูแอน
เข้ามันสุกแล้วอะมันหอน
อืม
มันได้ถึงนี้เมื่อก็เพิ่มมาไม่ยังมันอยู่ในเสื้อผ้าบอกไหน
ดวงดีเลยเนาะยางมาก็จับเลย
มันจะไปจูด ตั้งตั้ง
มันจะสอดยาก
อยู่ในเออมันอยู่ในนี้ แล้วมีนไปจับบอก
ย่ำไปให้
หายนางลมแล้ว
เออ มันอยู่ในเซอร์มัน
ย่ำไปให้นะมันตอดดีดีได้แมงดานี่
มันเลยไปจับแล้วพอดีมันตอด
อ๋อมันบินเข้าเสื้อเหรอ
นะ
อืมมันอยู่ในเสื้อนี้มันว่า
มา
อืมอืมเริ่มบวม
เฮ็ดพะเหลือปะดะ
นะอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหจาง
เอ๊ะนี่
พะเหลือ
มันอยู่ในหญ้า
อ๋อ
มันอยู่ในเสื้อย่าอาชี
ที่ใด
นี่ไง
นี่ แมงดัน
อะไรตอดหนู
อีดีบ่
อืม
เออ มันบินมาเซอร์เซอร์กัน
ยังอยู่เหรอ
นี่
ไหนอ่ะ
ห้าแล้ว
ไหนตัวไหนอ่ะ
เด้นี่
เอามันไปไม่ได้เพราะว่ามันมันตอดแล้ว
มันต่อตีน
ห้าแล้ว
มันไปไม่ได้แล้วมันตาย
ต่อแล้วมันไปไม่ได้
เออมัน
เหรอ
แม่งพะเหลือ
แมงดัน
สรุป
อ
แมงดันหรือแมงอันนั้น
มันด้านอืม
ืม
นิ่ม
มันอยู่ในเยื่อเยื่อเสื้อ
อืม
นิ่มไม่ใช่
ย่าชี
โอ้ในในมันฝังแล้วมันไปไม่ได้เหรอ
หรอนิ่มนิ่มตัวเนี้ยนิ่มนี่แมง
อืม
เออ
แมงดัน
ใช่
ไม่รู้จัก
มันต่อแล้วมันเลยออกไปไม่ได้
แมงดันนะมันเจ็บกว่านี้
ไม่รู้จักคนมาแล้วมันจะเสียสละชีวิตเลยนะ
มันเป็นแมงที่ไร้สมองไง
เออ เอาไป
มันก็
ก็รู้
นั่งบัดนี้
เหมือน
ว่าตอดคนตอด
นั่งบัดนี้นั่งกินบัดนี้เฮานั่งกินโอ้ยหายแล้ว
อย่างอื่นแล้วมันไม่มีแรงทางไปมันจะต้องตายมัน
เจอแล้วเจอแล้ว
หายแล้วมาเอามา
ก็ยังอยู่มันยังจะตอด
เจอสาเหตุละ
เจอสาเหตุแล้วมันอยู่ในเสื้อย่าชีเหม็นความ
สบายใจได้
แบบว่ามันตอดอีมินแล้วมันละไปมันไปไม่ได้
ต่อแม่เหลืองๆต่อใหญ่ๆนะอย่างเหรอมันหน้ามะม่วงสุกนี่นะหน้าเดียวซ้ำมินน้อยแล้ว
อืม
คืออายแกเด้เด้จับแม่นี่คืออายแน่
ไม่ได้
เนี่ย
โอ้มันก็กำเอาแล้วต่อทั้งสองแม่ให้จะว่า
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจ็บปาก
ลูกกัดแล้ว
กินไม่ได้
เอาข้างบนได้
ไม่เชื่อนะ
อันเนี้ยกินไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ก็กินไม่ได้
ไปเม็ด
มันจะอิ่ม
ไปเม็ด
ไม่มีช้อน พี่เสือหนูกัดอันน้อยนะ
นี่เรียนช้อนไอ้เสือเราบอกเอา
ยังไม่ได้กัดเลยทำไมไม่เอา
อืมเราเป็นคน
เยอะเกิน
เรา
ชายน้อยกินไม่ได้ต้องกินข้าวต้มชายน้อยอ่ะ
ไม่ตะเกียบ
อืม
ยังบ่เศร้าอยู่บ่ดิ
เนี่ยมัน
โอ้ย
มันเลยยังตอดมีมันจับเซอร์บ่มีแล้วจับอ้อบ่แล้วบินมาจับตัวเซอร์เนี่ยเซยมันอยู่ที่ไหนตอนที่แรก
ตอนแรกมันจะไปต่อยหญ้าต่อแล้วหญ้าหนังเหนียวมันต่อยไม่ได้
ตอนแรกมันอยู่ไหน อะเอาข้าวห้าวค่ำไปนะ
มันก็เลยจัดการนินน้อยต่อจากลุงเสือ
เอาแล้วพี่เสือไปจับยาแต่เมื่อไหร่
ไม่ที่นั่งอยู่
ไม่ตัวเดียวนะมันจับ มันจับมันตอดนะตัวเดียวนะคือตอดเธอเดียวมันมีตอดหลายเถือดอก
มีมามีมาอีก
ตอดครั้งเดียว
แสดงว่าจริง ๆ แล้วมันจะมาต่อยแม่ดา
อ๋อ
เพราะแม่ดาไปรบกวนมันมันก่อน
อ๋อ
เอาหางมันนะบอก
อืม
อืมเจอแล้วเหรอ
จูดแล้ว
ให้ไปซีจัดการ
แล้วสวนไม่ได้ไปรบกวนเขา
ป้าดาเอาแล้ว
เขาจำคนไม่ได้
นี่ยังเหลืออีกนะ
เขาก็เลยมาลงที่น้องมิน
อืม
โอ้
ต้องโทษต้องโทษเบดาเลยงานนี้
ไม่มันเป็นอุบัติเหตุ
หลายต่อ
อยู่ไหนล่ะ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ
แล้วเราจะอยู่ตรงไหน
เขาหลังไปแล้ว
ต้องให้เบดาไปจูดเลยไหม
จุด
เวลาโหดร้ายมากเลย
มากินอีกไปเอามากินอีก
เราก็เอาลูก
ให้เบดาไปจูดมันเลย
เราก็เอาลูกมันมาทาลูกมันอยู่ในมือ
เอาแอนเอา
ช้อน
เทใส่น้ำซุป
ไม่
ฮะ
แอนไม่ไอ้ช้อน
เอาหนู
กินคนเดียวเหรอ
น่าเอาเฮ้อะนะกูใจน้อยนะ
ฮะ
เป็นยังไงเนาะลาบเห็ดเนี่ยเนาะ
เทใส่แล้วจะกิน
ลองชิมเบิ้ง
สูตรนะ
เผ็ดนะไม่ดากินเผ็ดกว่าหนูอีก
มาเพชร
แต่กินเผ็ดจางอ่ะ
เออว่าที่เมื่อเช้า
หนูกินเผ็ดเค็ม
อืมอร่อยใช้ได้
อ่ะ
ถ้าหยอดน้ำมันลงไปนะรับรองว่าเหมือนก้อยหมูเลยอะ
ลองกินได้ลองกินดิ
อ่า
ถ้าหนูก็ใส่หมูเหรอ
เนาะ
เออ
รักไปหมด
เออเหมือนคนจีนเนาะใช้ไม้ตะเกียบ
อ้าวหายแล้ว
หายแล้ว
ยัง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 
โอ้ถ้าไม่ได้ยาพิเศษของลุงเสือนี่ไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หายจริง ถ้าโดนอะไรมาก็ต้องใส่ยาไปก่อน
เช็ดอีกให้หมด
ตอนโดนต่อยไม่ร้องเท่าไหร่ตอนใส่ยา
ไม่ใช่
มันคิดว่ายาจะต้องแบบ
แต่
แสบ
ว่าจะใช้คำว่ายา
มันคือมันแซ่นะ มันก็เลยมีเฮอเซอร์
ก็เลยรอไว้ก่อน
อืม
มันมีกินมาเลย
เดี๋ยวนะ
นี่เด็
มันหายระวังนะกับ
ที่มันเปรี้ยวนี่เปรี้ยวคือค่อยใส่มะนาว
ทำให้คน
เอาเออเปรี้ยว
ฮะ
เอาแมวแวงอีกเข้าไป
มากินเลย
มันจางบ่
เปรี้ยวแล้ว
เนี่ยเฮ้ยน้ำมัน
แล้วใครจะเอาน้ำยกมือขึ้น
เอาหมด
ของย่าได้อยู่ไม่ต้องเอาของย่าน้ำธรรมดาอืม
เป็นคือ
โอ้ยไม่อยากเอากระเทียมไหนมันจะใจเหรอมั้ง
แต่ที่เคย
นั่งเลยนั่นนะ
มาดาน้ำตาลสดเหรอ
อืมเอาน้ำธรรมดา
เอาน้ำตาลสดเหรอเอาพวก
ไหลไม่เหรอเขาบอกมา
ครบเนาะ
ไม่บอก
ก็อยู่นะครบแล้ว
ครบไหม อยากกินน้ำเปล่า
อยากกินน้ำก็เย็น
อยากกินน้ำธรรมดา
นั่นแหละของค่อยก็จะมาแล้ว
ตัดไฟ
ทำเลยมัน
มิวไปกินข้าวกับเขาเหรอข้าวหมูกรอบแซ่บแซ่บนะส้มตำแซ่บแซ่บนะ
ให้กลับมาทำธรรมดา ทำ
เอาข้าวมา
โคตรช้าง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
จะกินฮะ
ไม่ช่วยจ้า
แล้วก็จ้า